ออกกำลังกายคือเก่าล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้นะจะสองทุ่มแล้วนะคะ แต่อากาศร้อนคัก ข้อยก็เลยเลือกที่จะ อ่า มาย่างตอนที่อากาศเย็นแหน่จักหน่อยนะคะ ร้อนคักร้อนแน่มื้อนี้ แต่ตอนนี้นะเย็นช่วยๆแล้วล่ะค่ะ ทุกคนแห้งแห้ง <laughs> อ่าเดี๋ยว ข้อยตั้งใจ แล่นก่อนนะคะ นี่ ยางมัดผมข้อย เดี๋ยวค่อยคุยกัน แล่นเสร็จแล้วจึงค่อยคุยกันนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน ทุกคนดอกหญ้า ดอกหญ้า ดอกหญ้างามงาม หญ้ามันคาย อ่าเดี๋ยวข่อยแล่นกันนะคะทุกคน <laughs> โอ้ย ทุกคน อ่าพอแล้ว แล่นสองรอบก็พอมื้อนี้ นี่ค่ะ เฒ่าแล้วทุกคนเฒ่าแล้ว <laughs> เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว แล่นหลายรอบบ่ได้ เมื่อย แต่ว่า ก็ต้องเฮ็ดเป็นประจำนะคะ จะได้ชิน ขนาดมื้อนี้แค่สองรอบแล้วนี่เมื่อย ทุกคน อ่า อ่า คลิปสั้นๆที่ข้อยลงไปมื้อเช้านี้นะคะ อ่า ที่เว้าทุกคนฟังเกี่ยวกับว่าข้อย ทำงานอยู่บ้านนั่ง นั่งเบิ่งหุ้นนะคะ <laughs> นั่นแหละ มี เอฟ ซี นะทักเข้ามาหาข่อยเยอะๆนะคะทุกคน อ่า บอกอ่าถามหลายเรื่องหลายแนวล่ะค่ะ อ่า ก็บ่แม่นหลายเรื่องหลายแนวดอกเรื่องอ่ะการลงทุนนี่แหละ ข่อยก็เลยแนะนำไปแล้วล่ะ แต่ว่าข่อยอยากมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่า <laughs> การ ลงทุนหุ้น มันมีความเสี่ยงมากมายนะคะทุกคน จะต้อง ระมัดระวังให้ดีนะคะ ต้องหาความรู้ ให้ดี มากๆเลยนะคะ ข่อยบ่อยากให้ทุกคนน่ะ อ่า ขาดทุนคือจั่งข่อยปีที่แล้วนะคะทุกคน มันเฮ็ดให้เราน่ะป่วยได้เลยนะคะ เฮ็ดให้เราน่ะ อ่า กินบ่ได้นอนบ่หลับเพราะว่าคิดนำเงินนะคะทุกคน นั่นแหละ อยากจะให้เรียนรู้แบบลึกซึ้งนะคะว่า อ่าเราควรจะ เลือกหุ้นตัวใดดีจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ แล้วเราน่าจะต้อง อ่า มีเงินสำรองฉุกเฉินซะก่อน ก่อนที่จะมาลงทุนหุ้นนะคะ <coughs> ถ้าผู้ใดน่ะมีเงินน้อยข่อยก็บ่อยากแนะนำที่จะให้ลงทุนนะคะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงหลาย เกิดเราเอาเงิน อ่าน้อยๆนั่นน่ะมาลงทุนเกิดมันหายไปเราน่าจะลำบากทีหลังนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ก่อนน่ะข่อยเริ่มต้นจาก <laughs> ผู้ใหญ่ แต่ก่อนข่อยเริ่มต้นน่ะจากอ่า อ่า แค่ แค่แปดพันนะคะด้วยการ อ่า ซื้อกองทุนนะคะทุกคน อ่า ข่อยช่วงนี้ข่อยก็จะบ่ถ่ายรูปพ่อใหญ่ฝรั่งดอกค่ะ เพราะว่าเลาน่ะบ่ค่อยใส่เสื้อ เพราะว่ามีมีหลายคลิปที่ข่อยถ่ายเลาแล้วทีนี้ เอฟ ซี น่ะบ่ชอบว่า ว่า อ่า เลาน่ะเฒ่าแล้วควรจะให้เลาใส่เสื้อ คันเลาบ่ใส่ก็บ่ต้องถ่ายเลาออกคลิปอิหยังซี้นะคะข่อยก็เลยจะพยายามที่จะบ่ถ่ายเลาเพราะว่าบอกเลาน่ะใส่เสื้อเลาก็บ่ใส่ คืออากาศมันร้อนเลาก็บ่อยากใส่เลาก็อยากให้ อ่า แดดน่ะเผาตัวเลานะคะ ทุกคนนั่นแหละ ข่อยบอกเลาบ่ได้นะคะข่อยก็เลยจะสรุปว่าถ้ามื้อใดเลาบ่ใส่เสื้อข่อยก็จะพยายามที่จะบ่ให้เลาน่ะออกกล้องแล้วค่ะ ทุกคนนี่รถอ่า อ่า เก่า รถ American car ของหลานชายพ่อใหญ่ฝรั่งแกน่ะ เอามาฝากไว้นะคะ ทุกคนนั่นแหละ คือแบบว่าอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะแกบ่มีหม้องจอดนะคะ ก็เลยเอามาฝากไว้นี่ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มี เอฟ ซี ถามว่า นานาน่ะอ่า คุณนานาน่ะบ่ต้องทำคลิปก็มีรายได้จากเล่นหุ้นได้หลายก็ทำคลิปอีก <laughs> ว่าซั่นการทำคลิปน่ะมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ ถึงจะได้น้อยก็สร้าง แต่ว่าข่อยบ่หมิ่นเงินน้อยนะคะ เดือนหนึ่งสองสามพันหรือเดือนละพันหรือเท่าใดก็ตามนะคะข่อยก็อยากที่จะทำคือเก่าล่ะค่ะ อ่าถ้ามื้อใดบ่สำบายหรือยากหรือบ่มีเวลาทำจั่งซี้ข่อยจะบ่ทำแต่ก็จะพยายามที่จะอ่าทำคลิปสั้นหรือทำคลิปเล็กๆน้อยๆเอามาลงคือเก่าล่ะค่ะทุกคนหาเทื่อมี เอฟ ซี คิดฮอดนะคะจะให้ข่อยเลิกไปเลยน่ะข่อยบ่เลิกดอกค่ะนั่นแหละอาชีพอ่าอ่าอ่าลงทุนหุ้นก็ต่างหากนะคะอาชีพทำ ยูทูบ ก็ต่างหาก <laughs> อ่างานน่ะก็ช่วงนี้ก็ทำอาทิตย์ละสองมื้อสามมื้อเองนะคะทุกคนบ่ได้ทำอ่าเต็มเวลานะคะนั่นแหละแล้วมื้ออื่นนี่ก็เข้างานบ่ายสองเลิกอ่าสามทุ่มสี่สิบนะคะทุกคนนั่นล่ะแต่ว่าก็มีเวลาหลายในช่วงอ่าที่อ่าบ่ได้ทำงานเต็มเวลาก็จะเอาเวลานั้นน่ะเบิ่งมาเบิ่งหุ้นนะคะอ่าวิธีการเล่นหุ้นของข่อยทุกคนข่อยน่ะบอกในคลิปก่อนว่าข่อยน่ะจะพยายามที่จะทำกำไรนะคะหมายถึงว่าอ่าซื้อหุ้นเฮาไปเบิ่งหุ้นตัวใดที่เฮาเข้าใจกลไกราคาแล้วเข้าใจอ่าอ่าบริษัทแล้วนะคะว่ามีผลกำไรแต่ละไตรมาสเท่าใดเท่าใดจั่งซี้นะคะแล้วเฮาก็อ่าไปเบิ่งว่าเฮาสมควรที่จะซื้ออยู่จุดใดนะคะแล้วก็อ่า stop loss อยู่จุดใดจั่งซี้นะคะทุกคนอ่านั่นแหละแล้วที่นี่ถ้าข่อยซื้อรู้วิธีการซื้ออยู่จุดใดแล้วถ้าหุ้นข่อยขึ้นอ่าภายในสองมื้อหรือสามมื้อก็ช่างถ้าข่อยได้อ่าสามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอยู่สามมื้อจั่งซี้ทุกคนห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าได้เยอะมากแล้วนะคะทุกคนสมมุติว่าเราลงทุนไปหมื่นหนึ่งเราก็ได้ห้าร้อยนะคะในสามมื้อในในในหุ้นตัวนั้นนะคะข่อยก็จะขายหรือบางตัวน่ะอ่ามันเดินช้ามันไปช้าเราก็ปล่อยไว้เป็นเดือนจั่งซี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งอ่าตลาดคือกันนะคะทุกคนถ้าเดือนหนึ่งมีเปอร์เซ็นต์อ่าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ข่อยก็จะขายคือข่อยจะบ่เก็บหุ้นไว้นานนะคะเพราะว่าโอกาสที่มันจะร่วงนะที่มันจะตกนะคือคนอ่าที่เขาลงทุนหุ้นน่ะเขาก็จอบที่จะขายคือกันนะคะเมื่อเราสามารถเฮ็ดกำไรได้อ่าแปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราถือไปเกินหนึ่งเดือนจั่งซี้เราก็ควรจะขายจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละแต่ก่อนข่อยถือยาวข่อยบ่มีการขายมันเลยเฮ็ดให้ข่อยขาดทุนแบบยับเยินนะคะหรือบางช่วงข่อยขายออกโดยที่อ่าอาจจะ ช่วงที่ข่อยกลัวจั่งซี้นะคะ นั่นแหละมันก็เฮ็ดให้เราขาดทุนคือติดดอยแล้วทีนี้เราย้านเงินเราเบิดเราก็ขายขาดทุนนะคะ ในช่วงที่ข่อยขาดทุนเยอะๆนะคะ ทุกคนคือตอนนั้นน่ะยังบ่ทันได้มีความรู้ดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็อ่ารู้จักแหน่ขึ้นมาบ้างแหน่แล้วนะคะ แต่ข่อยก็ใช้เวลาเรียนมื้อละอ่าชั่วโมงนะคะ แล้วก็เข้าไปอ่าอ่านอ่าจากความหาความรู้จากกูรูหลายๆท่านที่เพิ่นมีประสบการณ์ห้าสิบปีหกสิบปีก็มีจั่งซี้นะคะ ทุกคนนั่นแหละอ่าท่านที่สนใจก็ไปศึกษาเบิ่งดีๆนะคะ ก่อนจะลงทุนอ่าขั้นตอนแรกที่จะอ่าเอ่อลงทุนก็ต้องมีทุนก่อนนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละเราต้องมีทุนสำรองไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินซะก่อนนะคะเราจึงค่อยอ่ามาลงทุนนะคะ แล้วก็อย่าใจร้อนนะคะ คอยอ่าเบิ่งไปนะคะ นั่นแหละ อันนี้ที่ที่มาเว้าหลายๆคลิปนี่ก็เพราะว่าอ่าหลายท่านมากนะคะที่ส่งข้อความมาหลังบ้านข่อยก็ก็พยายามที่จะอธิบายในหั้นนำนะคะแต่ว่าแต่ว่าก็บ่ค่อยมีเวลาที่จะเขียนเยอะนะคะ ก็อยากที่จะเอามาเว้าเป็นคลิปอยู่ในนี้นะคะ ทุกคนนั่นแหละ ก็พอได้อ่าอยู่ได้ล่ะค่ะทุกคนแต่ว่าข่อยพยายามที่จะให้ได้อย่างน้อยนะบ่ให้ต่ำกว่าอาทิตย์ละ สองพัน นะคะนั่นแหละแต่บางอาทิตย์ก็ได้เยอะนะคะ ทุกคนแต่ว่าอาทิตย์อ่าบ่ให้ต่ำอาทิตย์ละ สองพัน อ่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะ <laughs> บ่แม่นหยังนะคะคือหมายถึงว่าอยากที่จะปั้นพอร์ตให้มันเติบโตขึ้นนะคะ นั่นแหละนะคะ ทุกคนนี่แหละมื้อนี้ก็มาบอกแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้ความอ่าสนใจในอ่ากิจวัตรประจำวันของมาดามบ้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่ออีกในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย